สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีมะโรง การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงที่ครอบคลุมในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีมะโรงครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Devil ถ้าดูรูปตามหน้าไพ่เป็นรูปที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าด้านบนนั้นจะเป็นรูปของปีศาจที่มีหน้าตาละไม้คล้ายกับอวัยวะเพศหญิงนั่นเอง ด้านล่างเป็นผู้หญิงผู้ชายเปลือยเปล่านั่นเองนะครับ มีโซ่ตรวนผูกมัดเข้าหากันในลักษณะแบบนี้ ถ้าดูตามหน้าไพ่นั้นจะดูน่ากลัว แต่ความหมายจริงๆไพ่ใบนี้มันหมายถึงกิเลสตัณหา ความอยากทั้งมวลที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ของเราทุกคนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าถ้าตัวเราเองนั้นควบคุมความอยากเหล่านี้ไม่ได้ มันจะนำไปสู่ความเสื่อม มันจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆตามมาเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับ อย่างเช่น ความอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมี หากว่ามันไม่มีขอบเขต มันมีโอกาสที่จะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นและตัวเองได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้น ในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือความลุ่มหลงเกี่ยวกับสุรานารี หรือว่าการพนันนะครับผม รวมไปถึงของผิดกฎหมายทั้งมวลนั่นเอง และไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ การถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับ ในยุคปัจจุบันนั้นมียุทธวิธีในการหลอกลวงอะไรต่างๆนั้นมากมายเหลือเกินนะครับ ฉะนั้นตัวท่านเองต้องตามให้ทันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายถึงการคบซ้อนนั่นเองนะครับ หรือว่าการไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วในลักษณะแบบนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะโรงครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมและก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่1ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่1ไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ใบนี้นั้นก็บ่งบอกว่าตัวตนของผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถบางคนนั้นเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กแต่บางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพการงานคนที่ได้ไพ่ใบนี้หลายๆคนเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Wands ก็ยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดปีมะโรงท่านใดที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ท่านจะได้เปลี่ยนงานใหม่ชาวปีมะโรงท่านใดที่ตกงานว่างงานนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ในช่วงของปักแรกเดือนพฤศจิกายนการไปสอบแข่งขันในหน่วยงานต่างๆนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะสอบผ่านได้รับการคัดเลือกนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่7ไม้เท้าไพ่7ไม้เท้าคือไพ่ชนะการแข่งขันนั่นเองนะครับคนที่ตกงานว่างงานตามที่ผมบอกไปว่าหากตัวท่านเองนั้นจะไปสอบงานใหม่แม้ว่าจะมีคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะชนะนั่นเองนะครับคนที่จะไปสอบบรรจุข้าราชการหรือว่างานด้านใดๆก็ตามถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสมหวังจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้เหมาะนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าธุรกิจการค้าการขายของท่านถ้ามีการแข่งขันตัวท่านเองนั้นก็จะมีกลยุทธ์กลวิธีในการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่สามไม้เท้าไพ่สามไม้เท้าบ่งบอกว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้นจะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับเช่นบางท่านนั้นตกงานว่างงานมานานหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่จะได้เริ่มงานใหม่เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางท่านที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาสำหรับไพ่สามไม้เท้าก็หมายความว่าจะประสบความสำเร็จสมหวังนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางคนถ้าหากว่าทางบ้านนั้นมีธุรกิจกิจการของตัวเองมีโอกาสที่จะได้ไปสานต่อธุรกิจของทางบ้านนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 นั่นเองนี่คือไพ่2ไม้เท้าไพ่2ไม้เท้านี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นแบ็คให้มีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังให้ดังนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งที่ตัวท่านเองทำจึงมีสูงนั่นเองนะครับไพ่สองไม้เท้าก็หมายความว่าอาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติได้ไปเริ่มงานใหม่กับบริษัทต่างชาติในลักษณะแบบนี้หรือว่างานใดๆที่มันจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้หรือบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปท่องเที่ยวไปศึกษาต่อไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับไพ่สองไม้เท้า คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ Justice ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 กันบ้างไพ่ Justice นี่นะครับบ่งบอกว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีคนที่ทำงานรับราชการได้ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานรับราชการที่อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ในลักษณะแบบนี้จะดีมากๆไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดมากๆนี่นะครับผมซึ่งมีความสลับซับซ้อนมากๆงานของท่านจะมีความโดดเด่นเช่นบางท่านนั้นเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกอาคารใหญ่ๆซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆคนที่ทำงานเกี่ยวกับการวางโครงข่ายระบบ IT ต่างๆนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีการเงินฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้ถือว่าจะดีมากๆจะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีมะโรงครับแต่ว่าไพ่ Justice นั้นอีกความหมายหนึ่งที่กำลังจะบอกผู้ที่เกิดปีมะโรงว่าการจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะต้องละเอียดรอบคอบไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการดำรงชีวิตของท่านก็ตามแต่ต้องละเอียดรอบคอบให้เยอะนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าบางทีผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้นจะได้มีโอกาสติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆนั่นเองนะครับแต่ว่าบางทีบางท่านนั้นเรื่องของความละเอียดรอบคอบบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นเองนะครับแต่อาจจะไปในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ใบนี้นั้นจะโดดเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงที่ทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเช่นพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงเครื่องสำอางเครื่องประดับนะครับรวมไปถึงหลายๆท่านที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพคลินิกเสริมความงามอะไรประมาณนี้จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนี่คือไพ่แห่งโชคลาภคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับไพ่อันดับหนึ่งสำหรับคนที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันก็คือไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับสำหรับธุรกิจการงานที่จะดีคนที่ได้ไพ่ Eight of Pentacles อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับนะครับอย่างเช่นพวกจิวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองต่างๆขายสร้อยขายแหวนขายกำไรในลักษณะแบบนี้และนอกจากนั้นพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบจะขายดิบขายดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้นจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าเป็นแก้วแหวนเงินทองจากใครสักคนหนึ่งที่จะให้มาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะโรงกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ตามที่ผมได้นำเสนอไปแล้วก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญถ้าเป็นเรื่องของการเงินของท่านที่จะโดดเด่นมากๆ อันดับแรกเลยนะครับก็คือจะได้มาจากโชคลาภนั่นเองนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่ นี่คือไพ่อันดับหนึ่งของคนที่จะมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรงจะมีโชคใหญ่เข้ามาแล้วล่ะ อันดับ 2 ก็คือว่าอาจจะมีคนให้มาในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเงินมรดกหรือว่าเงินอะไรพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาก็ได้นั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ Justice นะครับผมแล้วก็มีไพ่3ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่2ไม้เท้า ไพ่พวกนี้ก็คือจะมาจากทางด้านของธุรกิจการงานของท่าน การค้าการขายของท่าน ยอดขายจะดีมากขึ้น บางทีคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งใหม่ได้เงินพิเศษอะไรมาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะโรงกันบ้างนะครับ ว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าเป็นดวงความรักของท่านไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Devil ให้ระวังนะครับว่าจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ก็หมายความว่าคุณผู้ชายนั้นมีโอกาสที่จะมีกิ๊กมีกั๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อย ซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนคุณผู้หญิงนั้นถ้ามีคนมารักมาชอบมาจีบในช่วงนี้คบได้นะครับ แต่ว่าให้ใจเย็นๆ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างนั่นเอง เพราะว่าบางทีผู้ชายที่เขาเข้ามาในช่วงนี้อาจจะไม่โสดจริง ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขา เป็นโลกใบที่ 2 ที่ 3 ของเขาก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยนั้นก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้น มีสเปคเกี่ยวกับคนรักไว้สูงมากๆ ถ้ามีสเปคสูงไม่ลดสเปคนี่นะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้เลยในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีใครที่ถูกใจ อาจจะต้องอยู่เป็นโสดต่อไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่า คนที่เรารักบางทีเขากลับไม่รักเรา คนที่เราทุ่มเทให้ทุกอย่าง บางทีเขาไม่เลือกเรา หรือไม่ก็หมายความว่าได้คนรักได้คู่รักนะครับ ไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งใจในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับ นี่คือไพ่อาภัพรักนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้อาจจะเกิดจากทางด้านของความรักที่แบบผิดหวังอกหัก บางทีบางท่านนั้นก็เลยถอยห่างเลยนะครับ ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความรักอีกแล้ว อยู่ตัวคนเดียวก็มีความสุขไปอีกแบบเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือว่าบางทีบางท่านนั้นไม่สนใจความรักอีกแล้วไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของการงานมากกว่านั่นเองนะครับหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอยู่เป็นโสดทั้งๆที่มีบุคลิกหน้าตาดีการงานดีฐานะดีการศึกษาดี แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาไพ่8ถ้วยเนี่ยจึงถือว่าเป็นไพ่อาภัพรักก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่2ไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 คนที่จะมีคู่มีแฟน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรงนั้นอาจจะได้คู่ได้แฟนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ สมมุติว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยแท้ก็มีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟน ตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าจะเป็นลูกครึ่งฝรั่ง ลูกครึ่งอินเดียอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าจะได้เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงปากแรกของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะโรงทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ